สวัสดีท่านผู้ชม กระแสตอบรับในเรื่องของ โซลาร์เซลล์ครับ หลังจากที่ เราได้ทำการอัปเดต ข้อมูลข่าวสารไปครับผมตอนนี้ ลูกค้านี่เดินทาง กันมา จากต่างจังหวัดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ช่างดำ ก็ต้องออกมาลงมือด้วยตัวเองครับผมในการ จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าครับผม นี่ครับ
ครับผม อันเล็กก็มีอันใหญ่ก็มีมา
บอสใหญ่นี่นอกจาก ขายโซลาร์เซลล์ครับผมก็ยัง ฝากของฝากไปด้วยครับผมนะเนี่ยน้ำ เป็นน้ำดื่มตราช่างดำ นะครับ อันนี้ลูกค้าจากไหนครับผม
ด้านนู้น
จากไหนฮะ
นางรองครับ
นางรองครับผมนี่นางรอง
ด้านนู้นได้อยู่ครับ
นางรองในจัดชุด สี่แผงครับผมสี่แผง แล้วก็พร้อมชุดอุปกรณ์สาย ที่จะลงบ่อนะครับแล้วก็ชุดน่าจะรวม มีปั๊มด้วยครับผมนะชุดปั๊มนะครับ อันนี้ก็ป๋าจากอุบล
ครับจากอุบลมาซื้อครับ
ป๋านี่ก็ติดตามจากช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ
YouTube ช่างดำ
นี่ครับ
บุรีรัมย์
ป๋าจากอุบลอยู่แถวไหนนะป๋า
ฮะ
อยู่แถวไหนนะ
อยู่แถวอำเภอเมือง
อำเภอเมืองอุบล
บ้านนาดูน
อ๋อบ้านนาดูนอุบลนะครับผมวันนี้จัดเพลงไป24นะ
22ครับ
22 นะครับ <laughs> นะครับ นี่ อันนี้เป็นแผง เป็นแผง ของโปรวิดนะครับผมแผงที่เพิ่งลงจาก รถขนส่งครับผมตัวนี้ เป็นแผงโมโนครับผม550 วัตต์ครับผม ราคาพิเศษครับตัวนี้ 2,700 บาทลูกค้า มา จัดไป22แผงครับผมไปที่อุบลนะ เพราะว่าแถวโน้นราคานี่ยังสูงอยู่นะครับผม ก็เลยมาจัด เซตค่อนข้างที่จะชุดใหญ่ครับผมตัวนี้ก็ โอ้ เสร็จแล้วก็หลายหมื่นครับผมตัวนี้นะครับ แถมน้ำไปทุกคันเลยครับผมน้ำช่างดำครับ
ซื้อน้ำแถมแผง22แผงนะครับ ซื้อน้ำ2แผงแถมแผง22แผงครับ
อ๋อตั้งใจมาซื้อน้ำแต่ว่า <coughs> ช่างดำแถมแผงให้
โซล่าไปให้
<laughs> ช่างดำสุดยอดครับผม นะครับ
มองเห็นนี่มั้งแดงๆน้อยๆกัน
เอา ตอนนี้ก็ ใครที่สนใจอยู่ครับผมอย่า
ที่ไหนมีช่างดำบุรีรัมย์
นึก ไว้นานนะฮะ ตอนนี้ก็
ไม่ใช่ซื้อแผงแถมน้ำซื้อน้ำแถมแผง ซื้อน้ำแถมแผง
แผงก็เหลือน้อยลงนะครับผม เหลือน้อยลง
บ้านเขตเขาไม่จับบ่อน้ำไปห้องดำนี่
ไม่จับครับผม
แผงเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็
ด่านนี่ประจำ
เหลืออยู่ หนึ่งอันนี้หนึ่งสอง
ไป
เหลืออยู่สองล็อตครับผมหมดล็อตนี้เหลืออยู่อีกสองล็อตครับผมตัวนี้แล้วตัวนี้หมดน่าจะ วันพรุ่งนี้น่าจะหมดตัวนี้นะครับแล้วก็เหลือ
จะหมด
หนึ่งล็อตสองล็อตนะครับ
ไม่มาจากนู่นเขาจะเปิดร้านแล้วเขาจะเอาไปเยอะๆเลย เพราะว่าเขาอยู่กับโครงการหลวงเลย
นี่
ถ่ายรูปใส่ช่างดำที่ใครหลอกกันนี่
บอกเป็นล้าน
เอา ลูกค้า
ไม่ถ่ายรถหรอก เดี๋ยวไฟแนนซ์เห็นทะเบียนรถ
นั่น ตามเจอใช่ไหม
หาช่างดำเลยอ่ะ
นี่ครับผมนี่ลูกค้าครับจากอุบลราชธานีครับ
ขอหักนี่ตรงนี้เลย
<laughs>
จากที่ไหน
โอเคครับผม
อุบลราชธานีครับผม
นะครับ
ขอให้มีความสุขทางเพศครับผม
ไหวไหม
ดีมาก
ดีมากเลย
ไหนภาพเราล่ะ
เดี๋ยวผมส่งให้
ก็ส่งให้เนาะ
มีไลน์เหรอ
ไล่
ก็ส่งให้ดีเลย
วันหลังมาอีกครับผมเอาปั๊ม
มาอยู่แล้ว มาข้างหน้าเดี๋ยวโทรมาก่อนเดี๋ยวแผงหมดมาถึงยังไม่มีแผง
ต้องเช็คก่อนว่ามีแผงไหม
ของตัวเองแค่สี่แผงเลยของญาติ
อ๋อนี่หลายแผงเลยครับผมนี่
โอ้ได้บุญเยอะเลย
ฝากมาซื้อครับผม
ไม่มีราคานี้ไม่มีในประเทศไทยมีแค่ที่เดียว
ราคานี้ไม่มีในประเทศไทยครับ
เช็คตอนหลังก็ได้ เช็คตอนนี้ก็ได้
ลูกค้าก็ต้องไปตามคิวครับผมคิวค่อนข้างเยอะนะครับ
ขายตรงนี้เลยครับเพราะว่าทางนี้ติด ขายตรงเลยครับผม มันติดกันนี้
ไอ้คันที่มันขี่ได้คาคา
เอาแต่ฝั่งนี้ครับ
คันที่มันขี่ได้คาคาเลย
ยังไม่ได้เช็คเลย2,000เนี่ยคันละ38,000ครับผม ไม่ได้เช็คเลยขายตามสภาพ38,000
เดี๋ยวมาข้างหน้าเขาจะซื้อผลแผ่นจับด้วย ต้องมาเร็วๆเด้อ
เป็น CAT ครับ
จากอุบลก็มาครับผมนะถือว่า เป็นที่ฮือฮาในวงการนะครับผม นี่ครับช่างดำนี่ส่ง ลูกค้า ยันปากทางเข้าเลยครับผม นิสสันนาวาร่าครับผม
ครับ เอาละ
เรียบร้อยครับผม คิวต่อไปครับ <laughs> บรรยากาศในร้านครับผม ทีมช่างนี่ ยังไม่ได้หยุดเลยนะ
ขอนแก่น
อันนี้ลูกค้าขอนแก่นครับ นี่ครับ ตอนนี้มีโปรอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
นี่ครับเดี๋ยวจะมีแผ่น เสียภาพ450ราคา 2,000 บาท
450จะมีราคา 2,000 บาท โอ้โห ของใหม่ครับผมนะ450ครับ เร็วๆนี้ครับผม ปกติราคา 2,500 ครับ จะลดเหลือ 2,000 บาทครับ แผง 450 วัตต์นะครับผม แต่แผงนี้ 550 นี่ยังไม่ประกาศโปรโมชั่นครับผม ว่าจะมี ลดราคาอีกหรือไม่อย่างไรครับ ยังไงก็ฝาก FC ติดตาม กันทาง ช่องเพจและ YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันไว้ด้วยครับผม ไม่แน่ครับผม อาจจะลด จาก 2,700 เหลือ 2,500 ก็ว่าได้นะครับผมนะ อันนี้ก็ติดตาม กันตลาดโซลาร์เซลล์นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม FC พี่น้อง ทุกท่านนะครับผมมา นี่ลูกค้า อันนี้จากไหนครับป้า
เดี๋ยวโอ้โหเนี่ย น้ำนี่ยังไหลอยู่นะ ผมเบิ่งในยูทูบผมไม่น้ำ มาอีกทีนี้ถ้าไม่ลงเลยล่ะ ลงอยู่แถวนี้มั้ง
จากไหนป้าอยู่จากไหนนะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะแม่ไม่ได้ยิน บ้านไผ่
ไปบุรีรัมย์เลย
อ๋อ <laughs> บ้านไผ่ครับผมบ้านไผ่ขอนแก่นบ่ อ๋อ จัดไปหนึ่งแผงครับผม หนึ่งแผงมันๆนะครับ
ห้ามทะเลาะกันนะไปกัน
<laughs> ไปเจ้าหนึ่งครับผม โอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ จะ4 โมงแล้วเนี่ยเพิ่งได้กินข้าว ฮัลโหลพี่ กี่โมง
3:40
บ่าย 3:40ทานข้าวครับผมทีมงานนี้ ก็คือว่าถ้าลูกค้า กลับไม่หมดเนี่ยคือจะไม่ทานข้าวกันนะครับ นี่คือความ ตั้งใจของทีมงานช่างนะครับผม นะ เอา ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เดินทางมานะครับ ยังไงก็ ค่อยพบกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ